เอามาทุกคนรู้จักเทเคะเทเคะกันไหมอะเทเคะเทเคะอะมันเป็นเหมือนตำนานเมืองของประเทศญี่ปุ่นละกันโดยมันจะคล้ายๆกับป๊อกป๊อกคืดบ้านเราคือป๊อกป๊อกคืดบ้านเราเนี่ยมันคือคนที่ไปซื้อข้าวให้เพื่อนแล้วก็ใช้คางในการแบบป๊อกป๊อกแล้วก็ลากตัวคืดแล้วก็ป๊อกป๊อกคืดใช่ปะเทเคเทเคมันคือคล้ายๆกันเลยมันคือการที่คนเอาศอกถูตัวเทเคเทเคเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของการคานเทเคเทเคเทเคอย่างนั้นเขาเรียกว่าเทเคเทเคซึ่งเทเคเทเคตามตำนานเนี่ยมันจะเป็นเอาแบบที่ดังสุดละกันก็คือคนที่เป็นผู้หญิงถูกรถไฟฟ้าเหยียบแล้วด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นหน้าหนาวที่หนาวมากๆก็เลยไม่เสียชีวิตในทันทีก็คานไปขอความช่วยเหลือคาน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 แต่ไม่ว่าคานไปไกลแค่ไหนก็ไม่มีใครช่วยเพราะทุกคนต่างกลัวเธอก็เลยเกิดความแค้นจนกลายมาเป็นเทเคเทเคอันนี้คือเรื่องย่อเทเคเทเคแบบง่ายๆแล้วกันคนญี่ปุ่นก็มีความเชื่อกันว่าถ้าถูกเทเคเทเคไล่ล่าและจับตัวได้จะถูกตัดขาไปประมาณนี้เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าประสบการณ์ของผมกับเทเคเทเค คือตัวผู้เล่าเนี่ยเขาพูดเลยว่าเขาไม่เคยที่จะเชื่อเรื่องผีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เลยแบบไม่เลยจนแบบตัวเขากลายเป็นเกมให้เพื่อนๆพากันมาเล่นเกมที่ว่าก็คือใครก็ตามแต่ที่สามารถเล่าเรื่องผีให้ตัวผู้เล่ากลัวได้ชนะแต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ตัวของผู้เล่าเนี่ยเขาเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลเลยเว้ยคือมันมีอยู่คืนหนึ่งที่ตัวผู้เล่าเขากำลังเดินทางกลับบ้านคือคืนนั้นน่ะเป็นคืนที่เหมือนบังเอิญหรือโชคชะตาพัดพาไม่รู้เขาอะต้องเดินกลับบ้านคนเดียวแล้วบริเวณที่เขาต้องเดินกลับบ้านอะค่อนข้างจะเป็นชนบทที่แบบเงียบสงบมากๆรอบข้างมีเพียงแค่แบบทุ่งนาบ่อปลาอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเนาะมันเป็นเพราะว่าโชคชะตาหรืออะไรไม่รู้คือโดยปกติเขาจะกลับบ้านพร้อมเพื่อนๆเสมอแต่วันเนี้ยเพราะว่าเขามีธุระบางอย่างมันก็เลยต้องกลับคนเดียวแล้วด้วยความที่ตัวเขาอะเป็นเด็กขยันเนาะก็ทำงานพิเศษด้วยประกอบกับการเรียนไปด้วยพอมันเหนื่อยมากก็อยากที่จะรีบกลับบ้านเร็วๆเขาก็เลยตัดสินใจใช้ทางลัดเดินผ่านเส้นทางทางหนึ่งที่มันเป็นเส้นทางเดินเลียบสันเขื่อนไปซึ่งจากเดิมที่อยู่ชนบทอยู่แล้วพอมาเส้นทางเนี้ยก็เงียบกว่าเดิมอีกคือไฟจากเดิมที่จะมีตามทางถนนอะไรเงี้ยก็มีปะปายบ้างอะไรบ้างจังหวะที่เขากำลังเดินเดินอยู่นั่นเองเขาเห็นว่ามีใครบางคนนอนอยู่ตรงที่พื้นข้างหน้าเขาพื้นที่ชนบทแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเว้ยที่จะเจอคนจรจัดมานอนอยู่ข้างทางนอนอยู่ที่พื้นนอนหมดสติอะไรเงี้ยตัวเขาก็ได้แต่คิดว่าอีกแล้วเหรอวะคือคนจรจัดมานอนตรงนี้อีกแล้วเหรอวะพยายามที่จะเดินผ่านแบบไม่สนใจแต่จังหวะที่กำลังจะเดินผ่านเขาได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นพูดแบบอ่อนแรงว่าช่วยด้วยได้โปรดช่วยฉันทีตัวเขาก็มองว่าแบบถ้าช่วยก็น่าจะยุ่งยากแต่แบบเมื่อถูกขอความช่วยเหลือต่อหน้าเขาที่เป็นคนที่จิตใจดีก็ทำใจที่จะเมินเฉยไม่ได้เว้ยก็เลยตัดสินใจ ที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะช่วยเหลือพอเดินเข้าไปใกล้ๆตัวเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างเว้ยที่ทำให้เขาแบบชะงักเลยแล้วหยุดแบบเฮ้ยเขาเข้าไปดีป่าวะคือคนคนนี้ไม่มีท่อนล่างมันไม่ใช่แบบว่าไม่มีท่อนล่างเหมือนอุบัติเหตุนะแต่เป็นคนที่ไม่มีท่อนล่างเลยเว้ยคือไม่มีเลือดไหลออกมามันเหมือนจากพุงลงไปแล้วหายไปเลยหายไปดื้อๆเลยตอนนั้นเขาน่าจะยืนคิดแบบช่วงเสี้ยววิอะพิจารณาเว้ยว่าแสงไฟมันสลัวมันทำให้เขามองไม่ชัดหรือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่อีกแว็บหนึ่งก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เพื่อนเขามักจะชอบเล่าเพื่อ challenge ให้เขากลัวผีลอยเข้ามาเว้ยคือเรื่องของเทเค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 อย่างที่บอกเนาะคือเป็นวิญญาณผีที่ไม่มีท่อนล่างแต่ยังคงสามารถเคลื่อนที่ด้วยความไวสูงได้ตัวเขาพยายามทำใจแล้วก็ตั้งสติก่อนที่จะเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นแต่ในหัวมันไม่หยุดคิดถึงเรื่องเทเคเทเคที่เพื่อนเล่าเลยเว้ยมันพยายามแบบว่าจะโดนวิ่งไล่ปะวะจะโดนจับได้ปะวะไม่เอามั้งไม่ใช่เทเคเทเคหรอกเทเคเทเคมันคงไม่พูดคำว่าช่วยด้วยแต่เพื่อความปลอดภัยเว้ยจากตอนแรกจะช่วยแล้วนะตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปดีกว่าวิ่งออกมาดีกว่าหรือถอยห่างดีกว่านึกออกไหมเพราะว่าร่างกายผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้มีเลือดอย่างที่บอกมันไม่ได้มีเลือดออกหรือมันไม่ได้ดูบาดเจ็บก็เลยแบบเอาวะให้ปล่อยเขาช่วยตัวเองไปแล้วกันเริ่มหันหลังเตรียมจะวิ่งละผู้ชายคนนั้นพูดมาว่าเดี๋ยวก่อนสิช่วยฉันก่อนสิแต่เขาแบบไม่สนใจแบงค์ละทำเมินเลยเดินตึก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 ไปเว้ยแล้วก็พยายามใช้ประสาทสัมผัสจับดูว่าข้างหลังมีการตามมาไหมมีการไล่มาหรือเปล่าแต่มันก็โอเคโล่งใจว่าไม่มีใครตามมาไม่มีเสียงการตามมาจนเขาเดินไปถึงสะพานเขาตัดสินใจหันกลับไปดูเว้ยพอหันกลับไปคราวนี้อย่างที่บอกว่าทางเดินเนี้ยมันมืดมืดมันครึ้มๆใช่ป่ะเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างคึกคักคึกคักแบบผ่านมาด้วยความเร็วสูงเว้ยพอเขาเห็นเขาแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบตกใจอ่ะแล้วมันดันเป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นนะคนที่บอกว่าช่วยด้วยอ่ะคลานมาแบบคุบคุบคุบแบบเร็วมากพอเขารู้ว่าสิ่งที่เพื่อนเล่ามันคือเทเคเทเคและสิ่งที่เขาเจอก็น่าจะเป็นเทเคเทเคโอ้ยเขาวิ่งเลยเขาเหงื่อแตกแล้วเขาวิ่งแบบตะโกนว้าแบบวิ่งหนีสุดชีวิตเลยเว้ยแต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหนหรือสับด้วยแรงขนาดไหนอ่ะคือทุ่มสุดแรงกายในการวิ่งหนีนะไอ้เสียงนั้นก็แบบแค่แค่แค่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆเว้ยจนตัวเขาอ่ะมาถึงทางข้ามรถไฟจังหวะนั้นเองอ่ะไอ้เทเคเทเคหรือไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันแบบเหมือนกระเทกตัวขึ้นจากพื้นอ่ะแล้วก็โดดกอดตัวผู้เราแบบมับแบบกอดเลยเหมือน spear ถ้านึกภาพท่ามวยปล้ำมันคือการ spear ใส่เลยตัวเขาล้มปั้งลงไปที่พื้นเลยเว้ยแล้วไอ้สิ่งนั้นก็กอดเขาไว้แบบไม่ให้ลุกอ่ะกอดไว้ที่พื้นอ่ะตรงทางรถไฟอ่ะกอดกอดอย่างเงี้ยนะแล้วแบบจับได้แล้วจับได้แล้วไม่ให้แกไปไหนแน่นอนไม่ให้แกไปแน่นอนตัวเขาก็หันไปมองเว้ยจากเดิมที่เขาเข้าใจว่าเป็นผู้ชายมันไม่ใช่ผู้ชายเว้ยมันเป็นผู้หญิงที่ผมสั้นและยิ้มแบบยิ้มสยองอ่ะคือเขาแบบอ้า แบบกรีดร้องตกใจด้วยความกลัวมากการที่มีแค่ครึ่งบนไม่มีครึ่งล่างอ่ะแล้วพยายามจะไม่ให้เราหนีอ่ะเขาก็แหกปากโวยวายลั่นเลยเว้ยสักพักก็ได้ยินเสียงแบบกัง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  จักจึกจักจึกจักมันเป็นเสียงของรถไฟอ่ะที่กำลังวิ่งมาเหมือนคนปล่อยคิวเลยกำลังวิ่งมาแบบด้วยความเร็วสูงเลยเว้ยแล้วก็อูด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 เป็นเสียงหวูดพยายามจะให้เขาอะลุกออกไปเว้ยแต่ตัวเขาก็พยายามที่จะสลัดไอ้ผู้หญิงที่ทับร่างเขาอยู่หรือเทเคเทเคเนี่ยแต่สลัดเท่าไหร่ก็ไม่สลัดไม่หลุดเว้ยวินาทีสุดท้ายอะที่เขาเห็นก่อนที่เขาจะภาพตัดไปก็คือไฟของรถไฟที่ใกล้เขามากแล้วก็หน้าของผู้หญิงคนนั้นที่ยิ้มที่กำลังกดตัวเขาอยู่แล้วก็ฟับภาพตัดไปเลยเว้ยตื่นมาอีกทีหนึ่งตัวของผู้เล่าอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มองรอบๆเว้ยว่าไอ้สิ่งนั้นที่กดเขาไว้หรือรถไฟยังอยู่ไหมแต่กลับไม่เจอพวกนั้นเลยเว้ยสิ่งที่เจอก็คือแม่ของตัวผู้เล่าแล้วก็เพื่อนๆที่ล้อมรอบเขาอยู่ตื่นแล้วหรอตื่นแล้วหรอเป็นยังไงบ้างแบบทุกคนตื่นเต้นมากที่ตัวของผู้เล่าเขาตื่นขึ้นมาได้เว้ยตัวเขาก็แบบฮะฮะปรับช่วงล่างจับอะไรก่อนเลยก็โอเคทุกอย่างยังอยู่ครบยังสมบูรณ์แล้วเขาก็เลยเหมือนเล่าทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนๆฟังเว้ยทุกคนบอกไม่เป็นไรมึงเป็นลมเว้ยคือทุกคนไปเจอมึงเป็นลมอยู่ที่ข้างทางตรงใกล้ๆทางรถไฟนั่นแหละแล้วก็ช่วยเหลือกันมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่กูไม่ได้เป็นลมคือกูหนีไอ้นี่มาแบบเถียงทุกคนแบบจนทุกคนแบบว่าโอเคไม่เป็นไรมึงฟื้นแล้วก็โอเคพวกกูเชื่อนะพวกกูเชื่อที่มึงเล่านะแต่ไม่เป็นไรเว้ยมึงพักผ่อนเลยจนสุดท้ายทุกคนก็ต้องปล่อยให้ตัวผู้เล่าพักผ่อนเพราะว่ามันเป็นห้องรวมคือไม่สามารถอยู่ได้ข้ามคืนจนทุกคนกลับบ้านแยกย้ายกลับบ้านไปตัวผู้เล่าเขาได้แต่นั่งนึกว่าเฮ้ยกูเจอจริงๆนะเว้ยทำไมแบบเพื่อนถึงไม่เชื่อวะคือพวกมึงเชื่อเรื่องผีไม่ใช่หรอพอกูเล่าเรื่องผีมึงไม่เชื่อกันอะไรเงี้ยเขาก็นั่งแต่ทบทวนเรื่องราวทั้งหมดจังหวะที่เขากำลังทบทวนอยู่คนในห้องพักของเขาอะคนหนึ่งแล้วกันที่เป็นเหมือนชายแก่คนหนึ่งก็ได้ทักขึ้นมาว่าเรื่องที่หนุ่มเล่าอะเจอจริงหรอเขาบอกเจอจริงครับผมเจอแบบนี้นี่นี่นี่เลยอะไรเงี้ยตัวของลุงคนนั้นอะหรือคนแก่คนนั้นอะก็พูดให้ฟังว่าก็ไม่แปลกหรอกตรงนั้นอะมันเคยเกิดเหตุฆาตกรรมมีผู้หญิงคนหนึ่งถูก stalker ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดจนร่างกายขาดเป็น2ท่อนกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกลายเป็นตำนานเทเคะเทเคะของเมืองเมืองนี้ไปอะไรประมาณเนี้ยก็คือสุดท้ายเขาก็ได้รับรู้ว่าเทเคเทเคมีจริงเว้ยแล้วเขาก็เจอเองกับตัวด้วยแต่ว่าที่น่าแปลกเลยคือเมืองที่เขาอยู่กับเมืองที่เป็นต้นตำนานของเทเคเทเคของญี่ปุ่นมันคือคนละเมืองคนละจังหวัดกันเลยเว้ยถ้าตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นละกันก็คือวิญญาณพวกเนี้ยมันไม่ได้ย้ายที่แต่มันสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ถ้าเรื่องราวหรือความแค้นหรืออะไรอย่างมันใกล้เคียงกันอะไรอย่างนี้หลังจากเขารับรู้นี้ปุ๊บใช่ปะเขาก็โอเคมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอน่าจะเป็นเรื่องจริงเว้ยแต่สิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้ดีที่สุดเลยนะว่าเขาเจอจริงๆคือที่ข้อเท้าของตัวผู้เล่ามันมีรอยเหมือนที่จับแล้วแบบจิกจิกจนเป็นรอยข่วนที่ขาเว้ยและไอ้แผลแผลเนี้ยมันเป็นแผลเป็นจนแบบปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ที่ขาเขาเหมือนเดิมแบบไม่จางหายไปเลยสุดท้ายตัวผู้เล่าเขาทิ้งท้ายไว้ในกระทู้นะว่าเทเคเทเค ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริงที่รอเหยื่อคนต่อไปอยู่ จบประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้